อันนี้ปลาทอดนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราราดด้วยน้ำจิ้มมะม่วงครับพี่น้องคุณนะ ปลา หน้าตาใครว่ากินยำมะม่วงปลาทอดพี่น้องเลย
เฮ็ดจังไดบัดนี้คั่ว
นี่ครับวัตถุดิบวันนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันครับผม ผมสีเฮ็ดเมนูปลาช่อนทอดน้ำปลาครับพี่น้องเป็นเมนูของเชฟสุรการเองครับ ว่าข่อยจะใช้ข่อยก็หู้จักอยู่ คุณ ปลาที่ห่อแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวหนึ่งผมเอาก้าง เอาสันหลังออกแต่ว่าตัวหนึ่งผมไม่ได้ออกครับผมมันแม่นอย่างนะครับขี้ข้านเอาออกครับผม <laughs> ส่วนไอ้พวกหางพวกแผงหลังผมว่าทอดกรอบๆเลยมันอร่อยครับผม ถ้าเขาเสียเอาออกก็ได้ครับผมแต่ว่านี่ผมเอาออกผมว่าย้ำทอดกรอบๆแล้วมันแซ่บครับผม มีเปลี่ยนแผนครับผมผมก็เลยเอาไอ้มาหั่นครับผมเพื่อการทอดที่มันง่ายๆในการทอดตอนแรกแต่ผมจะเหยาะน้ำปลานิดนึงครับทุกคน บ่ใส่หลายครับ ใส่แค่พอเห็นมีรสชาติของน้ำปลานิดนึง จังสันมันสิบ่เป็นปลาช่อนทอดน้ำปลานะครับ ที่เอามาหั่นเพราะตามยุคตามสมัยพี่น้องเอ้ยน้ำมันกับแพงถ้าไปทอดเบิดโตคือบ่ไหวครับผม <laughs> น้ำมันแพงแยงช่วงนี้ครับ ตอนนี้น้ำน้ำมันเฮาก็เดือดเรียบร้อยครับเฮาปลาลงไปทอดได้เลยครับผม เอาเอามาเลย นะครับต้องต้องน้ำมันร้อนเต็มที่เลยครับเขาค่อยเอาปลาลงโอเคครับผม เอาสีทอดปลาให้กรอบเลยครับพี่น้อง นี่ครับ น่ากินมากเลยครับผม บ่ต้องเฮ็ดหยังเนี่ยทอดกินรวดเป็นหยังเลยนี่ไหม นี่คือเครื่องยำเราครับทุกคน นี่หมอลำมานิดหน่อยครับพี่น้องนี่เป็นเครื่องยำยำไส้บักม่วงครับผม นี่ครับน้ำยำเราก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ปลาทอดเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผม อันนี้ปลาทอดเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราราดด้วยน้ำจิ้มมะม่วงครับพี่น้องคุณนะ ปลา หน้าตาใครว่ากินยำบักม่วงปลาทอดพี่น้องเลย คุณนะครับผม น่ากินมากครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับผม มาเด้อครับผมเนี่ย เมนูมันนี่ก็มี คอไก่ตุ๋นและก็ต้มหัวปลาครับผมต้มหัวปลาสมุนไพร แล้วก็ปลาช่อนทอดน้ำปลาครับผม เจ้าแซ่บนั่งกันครับพี่น้องครับผม